สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผม EQ นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าเวลานำเข้าสินค้า จากเมืองจีนเนี่ยจากพวก taobao alibaba 1688เนี่ยทำไมเราถึงต้องใช้บริการชิปปิ้งนะครับ อย่างแรกเลยนะครับผมจะเล่าให้ฟังว่า อย่างยกตัวอย่างนะเว็บ1688อย่างเงี้ยนะครับเนี่ย1688 taobao หรือว่า tmall เนี่ยเขาเป็นเว็บที่เป็นของคนจีนนะ ทำขึ้นมาเพื่อให้คนจีนซื้อขายกันเองครับคือเว็บเหล่านี้เขาจะไม่มีบริการส่งออกต่างประเทศไงฮะเนี่ยพวกนี้เขาจะไม่ได้ส่งออกต่างประเทศดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องมีชิปปิ้งนะครับในการช่วยนำเข้าสินค้าให้นะครับ ส่วนนะครับ เว็บ alibaba เนี่ยอย่างเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยเข้าไปเล่นดูแล้ว เข้าไปเคยใช้งานใช้บริการเนี่ยเว็บ alibaba เนี่ยมันคือเว็บที่เราสามารถสั่งสินค้าได้แล้วเขาสามารถจัดส่งมาให้เราได้ถึงบ้านเราเลยนะครับแต่นะครับ ผมก็แนะนำว่าเราควรจะต้องใช้บริการชิปปิ้งในการนำเข้าให้อยู่ดีนะครับไม่ใช่ว่าเพื่อนๆเกิดสมมุติผมเนี่ยยกตัวอย่างเพื่อนๆไปเห็นเนี่ยหูฟังบลูทูธตัวเนี้ยโหราคาถูกมากเลยนะครับน่าเอามาเข้ามาทำตลาดในเมืองไทยหรือว่าทำแบรนด์ของตัวเองเนี่ยเกิดเพื่อนๆไปกดสั่งเลยเนี่ยนะครับแล้วกดนำเข้ามาเลยเนี่ยนะฮะ บางครั้งเนี่ยคือ หลายๆครั้งเลยดีกว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยสั่งแบบแค่ไม่กี่ชิ้นน่ะอันสองอันเนี่ยมันมักจะไม่ค่อยเป็นไรครับแต่เวลาเพื่อนๆน่ะถ้าสั่งแบบเป็น10เป็นร้อยอันขึ้นมาเนี่ยมันมักจะติดที่ด่านศุลกากรนะครับแล้วมักจะโดนภาษีซึ่งตรงนี้มันจะทำให้ค่าใช้จ่ายของเพื่อนๆเพิ่มขึ้นนะครับแล้วสินค้าหลายๆอย่างนะผมบอกเลยหลายๆอย่างเลยนะมันจะต้องมีใบอนุญาตนำเข้าเกิดเพื่อนๆวันดีคืนดีเนี่ยเกิดเนี่ยเข้าไปอาจจะอยากไปเห็นแม็กซ์หรือไปเห็นอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาเนี่ยอยากจะนำเข้าหรือว่าเครื่องวัดไข้อย่างเงี้ยที่วัดอุณหภูมิเนี่ยอยากจะนำเข้ามานะครับ แล้วไปกดสั่งซื้อเข้ามาเลยเนี่ยตอนนี้มีปัญหามากเลยครับว่าเอาเข้ามาเมืองไทยแล้วเนี่ย มันติดอยู่ที่ด่านบางทีก็ติดอยู่ที่สุวรรณภูมิหรือว่าติดอยู่ที่ท่าเรือไม่สามารถเอาเข้ามาได้นะครับเอาส่งออกมาถึงบ้านเราได้นะครับติดอยู่ที่ด่านนะครับเพราะว่าเราอ่ะไม่มีใบอนุญาตนำเข้าสินค้าพวกนี้ซึ่ง เวลาเราสั่งซื้อเองนะจากเว็บพวกนี้แล้วเวลาติดเกิดปัญหาเกิดติดที่ด่านศุลกากรแล้วทางศุลกากรเนี่ยเขาเรียกหาใบอนุญาตนำเข้าเนี่ยโอ้โหมันเป็นปัญหาใหญ่มากเลยนะครับแล้วชิปปิ้งหลายๆคนเนี่ยเวลาเจอปัญหาแบบนี้เขาก็ไม่ค่อยจะรับเคลียร์สินค้าพวกนี้เท่าไหร่นะครับผมคือเราควรจะต้องใช้บริการชิปปิ้งตั้งแต่แรกเลยนะครับในการช่วยเอาเข้านำให้นะครับ ในการช่วยนำสินค้าเข้ามาให้นะครับอย่างเวลาเพื่อนๆจะหา ว่าจะใช้บริการชิปปิ้งอันไหนดีนะครับ เนี่ยเพื่อนๆก็ search เลยครับเนี่ยอยากจะนำเข้าสินค้าจากเมืองจีน คือถ้าเพื่อนๆเข้าใจ concept เนี่ยเพื่อนๆสามารถนำเข้าสินค้าได้จากทั้งจีน อเมริกาหรือญี่ปุ่นเลยก็ได้นะครับ นี่ผมก็ให้ตัวอย่างให้ดูอย่างถ้าอยากจะนำเข้าจากจีนเนี่ยก็ลอง search นะครับรับนำเข้าสินค้าจากจีนเนี่ยตรงนี้เขาก็มีบริษัทชิปปิ้งมากมายเลยครับให้เพื่อนๆไปลองเลือกใช้บริการดูได้นะครับเนี่ยก็จะมีหลากหลายบริษัทเยอะแยะไปหมด แต่ละบริษัทก็มี rate ราคาต่างกันนะครับผม ซึ่งตรงนี้ผมอาจจะไม่ได้แนะนำโดยตรงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะผิดกฎของกลุ่มนี้นะครับ คือถ้าใครสนใจคือผมมีชิปปิ้งที่ผมใช้ประจำอยู่แล้ว ถ้าใครสนใจก็อาจจะหลังไมค์มาถามผมได้นะครับ ว่าผมใช้บริการชิปปิ้งเจ้าไหนอยู่นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ผมจะให้ดูว่าเนี่ยมีเพื่อนๆเนี่ยหลายๆคนเนี่ยสอบถามเข้ามาบอกว่าเฮ้ยเวลาจะนำเข้าสินค้าจากเมืองจีนมาเนี่ยมันใช้เวลาประมาณกี่วันนะครับ แล้วมันมีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ อันนี้ผมไปเจอมานะครับ ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยผมเห็นว่าเขาทำมารูปค่อนข้างดีนะครับ แต่ตัวนี้ผมไม่ได้ใช้บริการเจ้านี้นะ อันนี้เขาชื่ออะไร Ultimate Logistics ผมไม่ได้ใช้บริการเจ้านี้นะฮะผมบอกไว้ก่อนแต่ว่าเห็นเขาทำรูปภาพขึ้นมาค่อนข้างดีนะครับ ก็เลยเอามาอธิบายให้เพื่อนๆฟังนะครับ เวลาเพื่อนๆอยากจะนำเข้าสินค้าจากจีนนะอย่างแรกเลยเพื่อนๆก็ต้องติดต่อร้านค้าก่อนนะครับ ติดต่อร้านค้าในเมืองจีนนะครับ เพื่อจะทำการสั่งซื้อสินค้าแล้วก็เนี่ยฮะติดต่อสอบถาม rate นำเข้า แล้วก็สมัครสมาชิกกับบริษัทชิปปิ้งนะครับ ขั้นตอนมันจะเป็นอย่างนี้ทุกๆเจ้าเลยนะครับ ติดต่อนะครับ เพื่อขอสมัครใช้บริการกับเขานะครับ แล้วเราก็จัดการสั่งสินค้านะครับ กับทางเว็บ alibaba taobao หรือ 1688 เนี่ย เมื่อสั่งสินค้าแล้วเนี่ยเราจะต้องใส่ที่อยู่ที่โกดังของชิปปิ้งนะครับ อันนี้ก็จะไปที่ step ที่2แล้วนะครับ เราจะต้องให้ทางร้านค้าในเมืองจีนนะครับ ส่งสินค้าเข้ามายังโกดังของชิปปิ้งของเราที่อยู่เมืองจีนด้วยกันนะครับ เพื่อให้เขาจะส่งเข้ามาในเมืองไทยให้ เราจะไม่ได้ส่ง direct ตรงในเมืองเข้าเมืองไทยเลย แต่เราจะส่งเข้าโกดังของชิปปิ้งของเราที่อยู่ในเมืองจีนก่อนนะครับ เนี่ย step ที่ 2 เมื่อโกดังจีนรับสินค้าและตรวจสอบสินค้านะครับ เขาก็จะทำการตรวจสอบสินค้าของเรานะครับ เมื่อเขาได้สินค้าเข้าโกดังแล้วนะครับ บริษัทชิปปิ้งเนี่ย step ที่3เนี่ยอันนี้เราก็ต้องเลือกนะครับ ว่าเราจะขนส่งสินค้าจากจีนมาไทยด้วยวิธีไหน แต่อันนี้ผมว่าเขาเขียนค่อนข้างเร็วเกินไป ปกติทางรถเนี่ยมันจะประมาณ 7 วันนะครับ 5-7 วัน ทางเรือมันจะประมาณ 14 วันนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าอย่างนี้ก่อน ผมจะบอกว่าไม่ใช่ว่าเพื่อนๆเนี่ยเกิดกดสั่งของใน alibaba ปุ๊บนะครับ ไม่ใช่ว่า 7 วันอ่ะมันวิ่งมาสมมติเพื่อนๆอยากได้ให้เขาขนส่งมาทางรถอ่ะไม่ใช่ว่า 7 วันปุ๊บมันมาถึงหน้าบ้านเราเลยนะครับ ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ให้เพื่อนๆคิดภาพนะครับ เหมือนเวลาเราสั่งซื้อสินค้าจาก เว็บพวก Shopee หรือ Lazada เนี่ยเวลาเราสมมุติเราสั่งซื้อสินค้าเข้าไปใช่ไหมฮะร้านค้าเนี่ยเขาก็จะต้องมีระยะเวลาในการจัดเตรียมสินค้าใช่ไหมครับเขาไม่ได้ส่งวันนั้นเลยนะฮะอย่างเพื่อนๆก็อาจจะแบบ เวลาสั่งซื้อสินค้าปุ๊บเข้าไปนะครับที่ร้านในเมืองจีนเขาอาจจะใช้เวลาในการเตรียมสินค้า 2-3 วันเขาถึงส่งให้ ไปยังโกดังของชิปปิ้งเราเตรียมสินค้าแล้วสมมุตินะ3วัน แล้วส่งเข้าโกดังชิปปิ้งอาจจะใช้เวลาอีก2วันตรงนี้กลายเป็น5วันแล้วใช่ไหมฮะเนี่ยจาก step 1มา step ที่2เนี่ยกลายเป็น5วันแล้วนะครับพอเข้าโกดังจีนแล้วเนี่ย นะครับเราก็ต้องดูด้วยว่ารอบรถหรือว่ารอบเรือของ บริษัทชิปปิ้งที่เราใช้บริการเนี่ยเขามีออกอาทิตย์ละกี่คันหรือเรือออกอาทิตย์ละกี่ลำส่วนใหญ่ก็จะมีประมาณ 2-3 คันต่ออาทิตย์นะทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้รอบไหนนะครับเกิดสมมุติตรงนี้เราเสียเวลาไป5วันแล้วเราอาจจะรอสินค้าขึ้นรถอีกประมาณ3วันใช่ไหมฮะตรงนี้ก็กลายเป็น8ถ้าสมมุติมาทางรถ8บวก7นะครับก็เป็น15วันใช่ไหมฮะตรงนี้ก็กลายเป็น2อาทิตย์ละ นะครับ2อาทิตย์ละนะครับอันนี้ในกรณีที่ไม่มีการ delay อะไรเกิดขึ้นเลยนะวิ่งตามปกติเนี่ย จะเห็นได้ว่าเมื่อสินค้าเนี่ยนะครับถูกส่งเข้าโกดังจีนแล้วก็สมมุติผมใช้ทางรถนะรถวิ่งมาถึงเนี่ยสินค้าโกดังไทยเนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณ15วันละนะครับ15วันเนี่ยพอสินค้ามาถึงโกดังไทยเนี่ยส่วนใหญ่นะทุกชิปปิ้งเลยทุกบริษัทนะ เขาก็อาจจะส่งอีเมลมาแจ้งเราว่าสินค้าของเราเนี่ยส่งถึงเมืองไทยแล้วนะให้เรานะครับไปจัดการชำระค่าบริการขนส่งกับเขานะครับเราก็อาจจะโอนเงินหรือว่าติดต่อ ชำระเงินเข้าไปนะครับแล้วเขาถึงจะส่งต่อสินค้าให้กับเรานะครับตรงนี้เราบางทีเราอาจจะถ้าสมมุติเราอยู่ใกล้โกดังสินค้าของเขาเราอาจจะขับรถไปรับเองที่โกดังก็ได้หรือถ้าเป็นผมเนี่ยคือผมอ่ะขี้เกียจขับรถไปผมไม่ค่อยชอบผมก็จะให้เขา ใช้บริการของขนส่งเนี่ยส่งมาให้อีกตรงนี้ก็อาจจะใช้เวลาอีกประมาณ 1-2 วันรวมๆแล้วเนี่ยคร่าวๆเนี่ยประมาณเกือบ17วันนะ กว่าสินค้าจะมาถึงหน้าบ้านเรานะครับตรงนี้เพื่อนๆต้องบวกให้ดีนะครับอันนี้ก็คือเป็นระยะเวลาในการนำเข้าสินค้าจากเมืองจีนนะครับซึ่งเพื่อนๆต้องลองเลือกใช้บริการชิปปิ้งดูนะครับเนี่ยมีเยอะแยะเลยหลากหลายเจ้าเนี่ยผมบอกเลยว่าผมเองก็เคยใช้มาหลายเจ้าแต่ผมก็รู้ว่าเจ้าไหนที่ผมโอเคบ้างไม่โอเคบ้างอะไรเงี้ยผมก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะครับเนี่ยฮะแต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนแบบสนใจว่า อยากจะใช้เจ้าเดียวกับผมหรืออะไรเงี้ยผมก็พอแนะนำให้ได้แต่อาจจะหลังไมค์มาหาผมนะเพราะเดี๋ยวอาจจะผิดกฎนะครับก็โอเคอันนี้ก็เป็นขั้นตอนในการนำเข้าสินค้าจากเมืองจีนนะครับผมก็ผมขอฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ